Test เสียงไหมคะ เพราะไม่เคยพูดเลย ไหนลอง test เสียงสิคะ
หนึ่งบทเพลงค่ะ
ก็
สวัสดี
กดกล่าวขอโทษก่อนแล้วกันครับที่มาสายแล้วก็
ไม่เป็นไรจบ
สวัสดีครับพี่ๆนักข่าวทุกคนครับ
อ่า
ครับ
สัมภาษณ์เลยเนาะ
สารภาพเลยค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
เห็นเจ้าบ่าว
พิธีตอนเช้าเป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยเอ่ย
ก็พิธีตอนเช้าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพิธีแบบฉลองหมั้นนั่นแหละค่ะ ก็คือจะเป็นการสวมแหวนตามแบบประเพณีไทยเนาะ แล้วเราก็ได้ฤกษ์มาตอนเช้าตรู่เลยค่ะ ตั้งแต่ 7:19 น.
ครับ
แล้วก็มีการแบบเลี้ยง ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบเหมือนงานปิดงานญาติที่มีแต่แบบเพื่อนสตรอเบอรี่ชีสเค้กหรือว่าพี่ๆที่แบบว่ารู้จักกันมานานๆอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนลูกเด็กเล็กแดงไม่สามารถมางานเย็นได้ก็คือจะเชิญมางานเช้าเลย ซึ่งบรรยากาศก็อบอุ่นค่ะ ตามสไตล์แบบเครือญาติเนาะ
อืม ครับ
เจ้าบ่าวล่ะคะเป็นไงเอ่ยเข้าพิธีจริงๆแล้วเลยวันนี้ตอนเช้า
ตอนเช้าก็ มีรู้สึกตื่นเต้น นิดหน่อยครับแล้วก็จริงๆก็ไม่นิดหน่อยครับเพราะว่า
<laughs> แล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตอนนี้ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกครับ
<laughs>
ค่ะเป็น
มีวิธีคลายให้หายตื่นเต้นไหมคะ
วิธีคลายเหรอครับหมายถึงตอนนี้หรือตอนเช้าใช่ไหมครับ
อ่ะตั้งแต่เช้ามาเลยอย่างเงี้ย
แต่ตอนเช้ามาเลยก็แอร์ก็จะพยายามช่วยผมนะครับในเรื่องของการผมอาจจะแบบเหมือนพูดหรือตอบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แอร์ก็จะคอยแบบ แนะนำละกันว่าแบบ
อืม
แบบไหนแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราจะมีเคล็ดลับ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเวลาถามแล้วเขาตอบไม่ทัน เวลาถามก็คือต้องเคลียร์นิดนึง แบบว่า เอ๊ะ หมายถึงตอนไหน ตอนนี้หรือตอนนั้น ถ้าพี่สบตาหนู เดี๋ยวหนูตอบให้เอง
อ่า
แบบว่ามองตาก็รู้ใจ หนูรู้ว่าเจ้าบ่าวเป็นยังไง เดี๋ยวหนูตอบให้เอง โอเค อย่างนี้
มี moment แบบเสียน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยไหมครับตอนเช้าแบบ
โอ้โห ร้องตลอดเวลาค่ะ ร้องไห้ตลอดเวลา เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ หนึ่งเลยก็คือวันนี้มันมาถึงแล้ว วันที่แบบเราตั้งใจกันมากๆค่ะ เราสองคนก็คือแบบ อย่างพี่ๆนักข่าวเนี่ยเราก็อยากแบบเหมือนพี่ๆก็อยู่กับหนูมาตั้งแต่หนูเด็กๆอะไรแบบนี้ค่ะ หนูก็อยากแบบตอบแทนพี่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยในวันสำคัญที่สุดในชีวิตของหนูอยากจะร้องอีกแล้วนะ จะร้องนะ คือหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากทำให้มันออกมาดีที่สุด แล้วพอมันมาถึงวันจริงอะค่ะ หนูก็เลย รู้สึกว่ามันแบบ มันจริงๆแล้วนะ มันก็หมดห่วงไปทีละเปลาะทีละงานอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เลย ก็ happy เนาะไอเนาะ ที่ผ่านมาก็ราบรื่นค่ะ
อืมถือว่า
แต่ว่าก็มีร้องไห้มีซึ้ง เพราะว่าในขณะที่หนูตัดเค้กเพื่อนๆก็ร้องไห้ มาถึงตอนเช้าเพื่อนๆมาแบบจัดเสื้อผ้าให้หนูเห็นหนูก็ร้องไห้เลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาที่หนูแบบพูดขอบคุณใครก็ตามที่รักหนูที่หนูรักที่หนูได้เชิญมาในวันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่หนูรัก แล้วหนูก็เชื่อว่าพี่ๆก็คงรักหนูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนูก็ขอบคุณมากๆค่ะ
กว่าจะถึงวันนี้คู่ของเราเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
แหวนนี่มันแบบ
คู่ของเราเนี่ยตอบสิ
ที่ผ่านมาผมว่า การใช้ชีวิตของเราก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
อืม
ผมว่าแบบ ก็ต่างคนต่างรับฟังกันนะครับมีปัญหาเราก็เหมือนแบบช่วยๆกันประคับประคองกันไป ใช่ไหมเนาะไม่ค่อยได้มีปัญหากันสักเท่าไหร่ครับ
คือถามว่ามันมีปัญหาบ้างไหมมันมีปัญหาบ้างค่ะอย่างเช่นงานเราหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าไอซ์จะเห็นแอร์เครียดแล้วเขาก็คงไม่อยากให้แอร์เครียดเนื่องจากสถานการณ์ต่างๆมีคน มาไม่ได้บ้างหรืออะไรก็ตามอะไรแบบนี้ค่ะแล้วแอร์ก็จะเครียดเพราะว่าหนูทำเป็นแบบที่นั่งทุกคนมีที่นั่งมีชื่อหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขยับหมด จนวินาทีสุดท้ายเมื่อคืนนี้หนูก็ยังทำแบบจัดตารางแขกจนถึงแบบตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็แบบตื่นเต้นนะพี่แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาอยากให้นอนแอร์ก็แบบแอร์อยากนอนมันก็จะมีอย่างเงี้ย แอร์ก็บอกว่าเฮ้ยเขาก็จะมากอดแล้วว่าแบบไม่เป็นไรนะเราทำดีที่สุดแล้วเขาอยากให้วันนี้ต่างหากที่มันเป็นวันสำคัญอยากให้แอร์ได้พักอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมีแอร์ก็จะน้อยใจแบบบางทีเฮ้ยฉันเหนื่อยนะเขาก็จะคอยมาปลอบบ้างแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาแบบยังไม่เคยทะเลาะกันแบบเรื่องใหญ่อะค่ะ
ค่ะอ้าวแหวน
เราใช้บทเรียนความรักอะไรทำให้มีวันนี้ได้อะค่ะ
บทเรียนความรักแล้วครับ
ของแอร์เนี่ยแอร์ว่าน่าจะเป็นแบบ เวลาที่แอร์รู้สึกอะไรอะค่ะแอร์จะบอกเลยแอร์จะพูดเลยมันไม่ได้เหมือนแบบคือเรามองที่ปลายทางเหมือนกันว่าเราอยากจะมีชีวิตคู่อยู่ด้วยกันตลอดไปเราอยากสร้างครอบครัวเราอยากมีลูกกันเพราะฉะนั้น ไม่ว่าอุปสรรคอะไรมันเกิดขึ้นหรือว่าเวลามันมีปัญหาอะไรเข้ามาแค่ ปลายทางมันคือปลายทางอันเดิมเพราะฉะนั้นแอร์ก็จะบอกเขาว่าแบบ หนูรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งนี้นะ ไอ้อย่าดุแอร์ได้ไหม ไอ้แบบว่าเวลาเขาพูดอะไรเงี้ยพูดแบบนี้แอร์น้อยใจนะอย่างเงี้ยพอแอร์พูดปุ๊บเขาก็จะเดินเข้ามาแล้วก็ปลอบแหละ
อืม
ว่าโอเคถ้าเขาทำให้แอร์รู้สึกไม่ดีเขาขอโทษนะเขาจะเป็นคนแบบขอโทษง่ายหรือแบบถ้ารู้ว่าแอร์หน้ามุยมานิดนึงเขาจะรู้ละเขาพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่าถ้าเขาทำอะไรแบบที่เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะเขาขอโทษอะไรเงี้ยมันแอร์ว่ามันก็เลย
ขอโทษ
ไปต่อง่ายอะค่ะมันไม่ได้มีอะไรแบบค้างคากันเยอะค่ะ
พี่ควรถามมันแสบตาพวกพี่กันเยอะเลยเนาะแหวนเบิร์ดอะไรเงี้ยประมาณเท่าไหร่เท่าที่หนูบอกได้อะไรเงี้ยสร้อยตุ้มหูเงี้ย
โอ้ย ก็จริงๆไอเขาเตรียมไว้ให้ตั้งแต่แบบว่าคุยกันเอาไว้ตั้งแต่ตอนขอแต่งงานแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ ตอนขอแต่งงานเนี่ยก็ประมาณสัก3 กะรัตนะไม่อยากเอาหิ้วไปเมืองนอกแบบเยอะกลัวหายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแหวนที่อยากให้ไอเอาไว้เป็นแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยค่ะก็ประมาณเนี้ย ประมาณ6 กะรัตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบมัน
ค่ะคราวที่แล้วมันก็มีแบบแอบหายเนาะคราวนี้ยังไงบ้างเอ่ย
หนามเตยแน่นมากครั้งนี
โชว์หน่อยซิโช้ว์หน่อยซิเออ
หนามเตยคราวที่แล้ว4ครั้งนี้ก็คือ6 ก็คือล็อกไอเขาก็มาส่องเลย
แข็งแรงครับอันนี้
ยังแบบยังหลอนจนถึงทุกวันนี้อยู่เลยว่าแบบจับแหวนทุกครั้งเวลาใส่วงเดิมถึงแม้ว่าหนูจะแบบเปลี่ยนใหม่แล้วแต่ว่าอย่างวงนี้ก็คือ พี่คะ แบบว่ารุ่นไหนที่มันแน่นๆเอาแบบเกาะไปเลยพี่ไม่ต้องโชว์หน้าเพชรใหญ่ๆไม่ต้องห่วงสวยเอาเพชรอยู่อะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อยู่เป็นความทรงจำที่ดีกว่าเราไม่งั้นหนูร้องไห้อีกนะ
ต้องให้ไอซ์จับมือเหรอมั้งมันถึงไม่หลุดไปไหนอะ
จับมือได้ไหม
จับมือจับมือไปตลอดอยู่แล้วครับ
<laughs> นี่เขามือเย็นมากเลยนะพี่
หนาวหนาวหรือเปล่า
โธ่ หนาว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 
แสดงว่าวงนี้ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อ่ะ
<laughs>
เอาจริงๆมันเข็ดอะมันกลัวไปเลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสสำคัญที่เราจะแบบอยากหยิบออกมาใส่หนูก็คงแบบเอาออกมาใส่ในวันโอกาสพิเศษพิเศษเนาะหรืออยากให้ใส่
ครับ
ตอนหายอ่ะ
ตอนหาย
คราวที่แล้วยังไงเอ่ย
กังวล ตอนหายเราเครียดตามครับหายไปตอนนั้นหายไปเป็นสัปดาห์
ใช่ใช่หายไปนานมากๆค่ะก็เลย
ก็เครียด แล้วเหมือนมันก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เดิมขึ้นอีกก็
save ไปดีกว่า
ใส่ safe ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใส่มา
แล้วยังมีแผนฮันนีมูนเลยไหมครับหลังจากนี้
ไปไหนอีกไม่เอ่ย
มีแผนฮันนีมูนหลังจาก
ฮันนีมูนจริงๆคิดไว้ว่าเดี๋ยวหลังจากแต่งงานนะครับก็สักอีก2-3 เดือนเนาะเราก็ ว่าจะไปฮันนีมูนกัน ที่
คือ ไอมีที่ไหม
สถานที่จริงๆก็ ผมว่าถ้า อนาคตเราก็มีแผนใช่ไหมก็คงแบบเดินทางไกลไม่ค่อยได้ก็คิดว่าถ้าฮันนีมูนครั้งนี้ก็คงเป็นแบบโซนยุโรป อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
เราว่าต้องใช้เวลาเดินทางนาน
แต่เขาชอบแบบ road trip ค่ะตั้งแต่คราวที่แล้วที่ไปอเมริกากันก็คือแบบเหมือนขับรถไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเออเขาได้เห็น แบบ แบบตลอด
เมืองเห็นอะไรเมือง
เออเห็นแบบตลอดทางเขาจะได้เห็นวิวต่างๆเขารู้สึกว่าเขาชอบแบบนั้นถ้าสมมติหนูจะฮันนีมูนมันก็เลยอาจจะต้องแบบเคลียร์งานยาวนิดนึงเพราะว่าเราอาจจะต้องไป
ทิวทัศน์สวยงามครับ
road trip แบบอย่างน้อยก็ครึ่งเดือนอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ย เออหนูก็ยังต้องถ่ายละครอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกรงใจพี่ๆเขาอะค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ ก็เลยนะเรื่องมีน้องเห็นเห็นเออเพราะ
ค่ะ
ทายาท
ว่าแอร์ก็คือ plan ไว้แล้วไปเก็บคงเก็บไข่ไว้แสดงว่าก็คือคิดแล้วปีนี้ปีหน้าไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
ใช่ครับจริง
ปีนี้ไหม
จริงๆวางแผนไว้ว่าปีนี้
ปีนี้เลยไหม
ปีนี้เหรอ
เอาเลยไหมเริ่มเลยไหมเลยไหม
ใจเย็น
<laughs> เขิน
เดี๋ยว
แซวปกติเขาต้องเป็นผู้ชายแซวใช่ไหมนี่เป็นผู้หญิงแซวไง
อืมสักปลายปลายปีครับใช่ไหมอืมที่แผนไว้ครับ
เออ อืม คือจริงๆหนูอยากให้แบบว่าเอาจริงๆเลยเนี่ยก็ อยากคลอดลูกปีหน้าอยากได้ลูกปีกระต่ายอะไรแบบเนี้ย
มีกระต่าย อืม
ก็แอบคิดว่ามันยังไงมันก็ยังทันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะลองดูเคลียร์เรื่องงานใช้ชีวิตไปไม่ได้รีบเร่งอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปรึกษาคุณหมอไปด้วยในระหว่างนี้
อืม
ใช่ค่ะ
เรียกว่าปลายปีมาแน่
คิดนี่แหละมั้ง
โอ้โห
คิดว่ามาแน่
โอ้โหไอ้มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ มันปลายปีมาแน่เหรอ
น่าจะมาแน่
อยากได้ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าแบบแฝดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก่อนนั้นเนี่ยเคยคิดไว้ว่าผมนะครับก็คือแบบแฝดไปเลยเพราะว่า เหมือนแบบว่าผู้หญิงก็จะได้แบบ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ทีเดียวเลยแล้วก็แบบคงไม่เสียเวลา
ใช่
อะไรอย่างนั้นนะครับ
พร้อมไหมคะ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่า
ใช่
ต้องไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าแบบ
ค่ะ
ทางร่างกายหรืออะไรเงี้ยครับมันรับเหมาะสมไหมอะไร
คือแอร์ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแอร์ตัวเล็กด้วยค่ะเพราะว่าแบบถ้าสมมติว่ามีน้องแฝดเนี่ยอาจจะแบบด้วยสรีระร่างกายเราเนี่ยอาจจะแบบรับไม่ไหวความแข็งแรงหรือความเสี่ยงของน้องมากขึ้นอะไรเงี้ยเราอาจจะมาแบบประเมินดูอีกทีนึงว่าร่างกายรับได้ไหมเอาแบบความพอดีไว้ดีกว่าเนอะไอเนาะ
อืม ครับใช่
ใช่
แล้วทางตัวแอร์ล่ะอยากได้ผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆใจแอร์เนี่ยนะยังไงก็ต้องมีพี่น้องแอร์อยากมีลูกแบบ2 ถึง 3 คนด้วยซ้ำรู้สึกสนุกแล้วตัวเองก็เป็นคนที่มีพี่น้องมาค่ะแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าชีวิตสนุกมากๆก็เลยอยากมีลูกที่มันเป็นพี่น้องแต่ว่าประเด็นคือ ก่อนหรือหลังผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยได้หมดแต่ขอให้แบบมีทั้งชายและหญิง
ชายหญิงแล้วได้หมดอ่ะ ใช่อยากมีชายและหญิง
อะไรเงี้ยจะได้มีความเป็นพี่ชายน้องชายน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคงจะได้คนละ
อืม
feel กันค่ะ
ค่ะจากวันแรกที่เราเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กมาจนถึงวันนี้ความรู้สึกแอร์เป็นไงบ้างคะมันเหมือนที่ฝันไว้ไหมหรือว่าเหมือนไม่เหมือนเอ๊ะอันนี้คิดไว้หรือเปล่าเหมือนฝันไปเลยที่ได้เจอไอซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะบอกว่าตั้งแต่เด็กๆเนี้ยค่ะจริงๆเนี่ยแอร์ใฝ่ฝันว่าแอร์เนี่ยอยากจะแต่งงานตั้งแต่อายุ28และมีลูกไม่เกิน30คือความใฝ่ฝันของเราเด็กๆจะบอกว่าพอยิ่งโตขึ้นอ่ะยิ่งหาไม่เจอพี่หาไม่เจอหาไม่เจอแล้วพอการที่ได้มาเจอไอซ์เนี่ยแอร์ก็รู้สึกว่า จริงๆตอนแรกแอร์ไม่ได้เปิดใจเลยแต่ว่าด้วยความที่เขาน่ารักจริงๆค่ะเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเขาเป็นคนเอาใจใส่ ไม่ได้เอาใจใส่เฉพาะตัวแอร์เขาเอาใจใส่คนรอบข้างเพื่อนๆลามไปถึงครอบครัวอะไรแบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่แอร์ทำให้แอร์รู้สึกว่า แบบเขาดีจริงๆอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่แอร์จะไม่ได้รักเขาเลยอ่ะพี่จริงๆเขาน่ารักมากๆอะค่ะ
ไอซ์พูดนิดนึงหน่อยไหมคะแบบ
คุณไอซ์ล่ะคะ
ครับหมายถึง
เจ้าสาวพูดเปิดตัว
เหตุผลที่ทำไมต้องรักแอร์แล้วก็เลือกผู้หญิงคนนี้เป็น
ใช่แบบเจ้าสาวเขาได้แสดง
คู่ชีวิต
เหตุผลคือ
ความรู้สึกแล้วนะ
จริงๆก็ แอร์เป็นคนที่แบบ น่ารักกับคนรอบข้างอย่างที่ผมเคยแบบพูดกับแอร์ไปอะครับคือ เอาใจใส่คนแบบให้เกียรติแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ เรามีความคล้ายๆกันในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างอะไรเงี้ยครับผมว่า อนาคตเอ้ยหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสได้แบบมาอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันนะครับก็คงแบบ เหมือนแบบ พัฒนาพฤติกรรมอะไรพวกเนี้ยกันไปเรื่อยๆในทางที่ดีครับ
อืม
แล้วก็พอมันได้คบกัน ก็รู้สึกดีอย่างนั้นจริงๆครับ
หนูน่ารักไหมท่านน่ารักก็บอกไปว่าน่ารัก
น่ารักน่ารักครับ
ว่าหนูแบบหนูขี้อ้อนบอกไปหนูขี้อ้อน
อ่าใช่ขี้อ้อนครับน่ารักครับ
แต่นางก็แก่นเซียวแสนซนอยู่นะคะ
ใช่ครับก็มีความเป็นแบบ เขาเรียกแสนซนอย่างนั้นครับแต่ก็จะมีความงุ้งงิ้งแบบน่ารักน่ารักเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
นี่เขาคุยนะว่าแบบปกติเขาเป็นคนคุยเก่งมากเขามั่นใจว่าเขาเป็นคนพูดเก่งมากจนได้มาเจอแอร์ เขาก็รู้สึกว่าเออเขาพูดไม่เก่งหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ยิ่งเจอแอร์อยู่กับคุณมะตูมเนี่ยนะคะคุณไอซ์ตกใจ
เพราะว่า
ไม่ได้พูดเลยคือนั่งอยู่เฉยๆฟังอย่างเดียวค่ะ
ฟังอย่างเดียวครับ
อย่างพี่ไอเคยรู้สึกว่าการทำงานของแอร์ในวงการบันเทิงเองหรืออะไรเองมันเคยเป็นปัญหาของเราบ้างไหมอะคะ
แล้ว
ไม่เคยคิดว่าเป็นปัญหานะครับในการทำงานของเขาอะครับผมว่ามันก็ เหมือน จะบอกว่า ไงครับก็เหมือนเป็นหน้าที่แล้วก็ผมว่ามันไม่เหมือนมีการรบกวนหรืออะไรกับตัวผมอะครับซึ่งผมก็โอเคครับ ไม่ได้เป็นปัญหา
แอร์ขยายเพิ่มนิดนึงคือว่าคุณไอซ์เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเห็นมุมที่แอร์แบบตอนจีบใหม่ๆเนี่ยเขาจะเห็นแอร์ทำงาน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 วันหนึ่งวิ่งหลายที่มากๆจนเขาก็แบบว่าเริ่มถามแล้วว่าวันนี้เลิกกี่โมงหรืออะไรเงี้ยแล้วด้วยงานในวงการบันเทิงอ่ะมันไม่สามารถบอกได้เป๊ะๆว่าแบบจะเสร็จวันนี้วันนี้บอก 2 ทุ่มอยู่ดีกลายเป็น 4 ทุ่มเขาจะนัดแอร์เนี่ยนัดยากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขาได้มาแบบมีโอกาสได้มาเป็นแฟนกันเนี่ย เขาก็ขอเข้ามาอยู่ในกลุ่มคิวงานอะไรเลย
อืม
แล้วเขาก็จะรู้เลยว่าวันนี้ทำงานที่ไหนอันไหนรายการสด
อืมสะดวกดี
เสร็จปุ๊บบางวันเขาก็จะมารอรับ บางวันเขาก็จะแบบเสร็จงานเร็วถ้าอย่างนั้นวันนี้เขาพาไปกินข้าวนะแอร์มีช่วงแบบ weekend ตรงเนี้ยแอร์ว่างอยู่3วันติดเขาเนี่ยจะขอจัดตารางพาแอร์ครอบครัวแอร์และครอบครัวเขาไปเที่ยวด้วยกันได้ไหมอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนน่ารักแบบเนี้ยที่แบบเหมือนบางทีอ่ะพี่ถ้ามาถามคิวแอร์แอร์จำไม่ได้ไปคุยกับผู้จัดการ จำไม่ได้อะไรเลยจำแค่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปไหนจบแค่นั้นอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเขาคือไม่ได้แอร์ต้อง plan ก่อนเดี๋ยวเขาจะจัดการให้นะเรื่องที่พักที่เที่ยวใดๆเดี๋ยวจองให้อะไรเงี้ยนี่คือความน่ารักของเขาอะ
อย่างเรามีความคำมั่นสัญญาให้กันยังไงบ้างไหมครับหลังจากแต่งงาน
Commitment
อืม
คำมั่นสัญญาสำหรับผมก็ เคยคุยกันไว้นะครับตอนคบกันก็ถึงเรื่องแบบแต่งงานแล้วก็มีลูกใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับก็แผนกันไว้ว่าจะมีลูกกี่คนอะไรเงี้ยผมตอนนี้ก็พยายามจะไปให้ถึง เขาเรียกว่าอะไรเป้าหมายที่วางกันไว้อะครับ
สัญญากับหนูไว้ว่าอะไรบ้าง
สัญญากับหนูไว้ว่า ก็จะ รักดูแล แอร์แล้วก็ครอบครัว
และไอพูดกับพ่อแม่หนูไว้ว่าอะไรมาถามให้ ไอพูดกับพ่อแม่หนูไว้ว่าอะไรบ้างพี่ๆนักข่าวและสื่อมวลชนเป็นพยานพูดกับ
อ่า
พ่อแม่หนูว่าอะไรบ้าง
ไม่ต้องเป็นห่วง
เอ
เดี๋ยวจะดูแลแอร์
อ
แทนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ดูแลครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง
ผิดหวัง ครับผม
เนี่ยเห็นไหม ผิดหวังอย่างเดียวเราผิดหวัง
อ่ะแล้วทางแอร์ครับเราสัญญากับเขาไว้ยังไง
ก็แอร์ก็จะทำหน้าที่ในฐานะแบบภรรยาเนาะแล้วก็อนาคตถ้าแอร์มีโอกาสได้เป็นแบบแม่ของลูกอย่างที่เราใฝ่ฝันจริงๆเนี่ยก็ แอร์ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็จะพยายาม balance ชีวิตเพราะว่าอย่างไอเนี่ยก็จะบอกแอร์เลยว่าสอนแอร์ด้วยว่าแบบ แอร์ชีวิตที่ประสบความสำเร็จอ่ะมันไม่ใช่ ชีวิตที่ทำแต่งานนะชีวิตที่ประสบความสำเร็จมันคือมันต้องมีความสุขมันต้องมีคนรอบๆข้างอยู่ด้วย ถ้าสมมติแอร์มีแบบมีงานทำเยอะแต่แอร์ไม่มีเวลาดูแลคนรอบข้างเลยอะไอว่าอันนั้นนะไม่ใช่แบบการประสบความสำเร็จที่แท้จริงอะไรเงี้ยเขาก็จะสอนแอร์เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แอร์ก็คง balance ชีวิตให้ดีขึ้นแอร์มั่นใจว่า แอร์อยู่กับเขาและแอร์เป็นแอร์ในเวอร์ชันที่ดีมากยิ่งขึ้นแอร์ว่าเราอยู่ด้วยกัน แล้วเราเหมือนเติมเต็มกันแล้วเราก็เป็นคนที่น่ารักขึ้นทั้งคู่เพราะฉะนั้นแอร์ก็คงทำหน้าที่นี้แหละในการที่จะอยู่เคียงข้างไอซ์ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขหรืออะไรก็ตามก็ขอให้รู้ว่า ก็จะมีแอร์นี่แหละที่คอยอยู่ข้างๆไอซ์ไม่ได้หายไปไหน นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
รักนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะพี่แอบถามงานตอนเย็นหน่อยค่ะมันมีธีมอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ยกัน
จริงๆก็เป็นธีมแบบเป็น sit down dinner ปกตินะคะแล้วก็จะเป็น ธีมเขียวๆไม่รู้ว่าพี่ๆมีโอกาสได้เห็นธีมบ้างหรือเปล่าไม่ได้มีอะไรแบบว่าจริงจังแต่ว่าด้วยความที่แอร์ชอบแบบความโรงละครแอร์เรียนละครเวทีเรียนทำฉากมาตั้งแต่เด็กและแอร์อยากให้มันแบบดูมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นแอร์ก็เลยเอาแบบความม่านของฉากโรงละครเนี่ยค่ะมาบวกกับธีมสีเขียวที่แอร์ชอบ ในช่วงนี้เนาะเราเห็นตรงกันว่าช่วงนี้เราชอบสีเขียวจังเลยถ้าอย่างนั้นเราทำอะไรสนุกสนุกกันไหมงานแต่งงานที่แบบ
อืม
อาจจะเป็นสีอะไรที่คนอื่นเขาไม่ค่อยทำกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาเป็นธีมสีเขียวเป็นสีหลักค่ะนอกนั้นก็คงเป็นสไตล์ดอกไม้ที่แอร์ชอบมีโซนแกลเลอรี่ที่ดูลึกลับลึกลับในสไตล์ที่แอร์ชอบและส่วนใหญ่คนที่มางานกลางคืนก็น่าจะเป็นแบบ อายุลดลงมานิดนึง
อืม
จะเริ่มแบบว่า ยังไงดีที่รักวัยรุ่นขึ้นมาหน่อย
วัยรุ่น วัยรุ่นขึ้นมาหน่อยอืม
ใช่ใช่ก็จะเป็นแบบงานเล็กๆประมาณ200คนเหมือนเดิมค่ะ
คุณแม่ลูกเดียวมาไหมคะ
มาคุณแม่ก็คือแบบว่าอุ้มท้องมาเลย
หรอ
แม่บอกแม่เดินไม่ค่อยไหวแล้วนะจะแบบไม่อยากขยับเยอะแล้วคุณเซฟก็เป็นห่วงแต่วันนี้ก็คือจับคุณแม่นั่งแบบ หน้าๆเลยค่ะกลัวแบบว่าจะได้ไม่ต้องเจอคนเยอะแต่คุณแม่เขากำชับเลยว่ามีการตรวจที่เราเข้มงวดมาแอร์บอกว่าเข้มงวดนะแอร์แบบจัดเตรียมอุปกรณ์มาทุกอย่างแบบค่อนข้าง safe ในระดับหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วอะค่ะ
ไม่เผลอลุกเต้นเนาะ
ไม่แน่ใจเขาก็เต้นไปนะงานที่ Baby Shower เขาก็มีเต้นๆอยู่นะแต่ก็มีนั่งพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆดิวถือบอกว่าอยากจะช่วยแอร์ในเรื่องของการแต่งงานเหมือนกันอย่างงานนี้เองดิวช่วยยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆงานเนี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่แอบไม่ค่อยอยากรบกวนเขาเยอะเลยเพราะว่าเขาแบบท้องแก่แล้วเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็แบบแอร์อยากให้เขาได้พักเพราะว่าแอร์มีโอกาสคุยกับเขาเขาเองเขาก็นอนไม่ค่อยหลับก็บอกว่าลูกดิ้นมีเป็นตะคริวมีเหน็บชาบ้างอะไรแบบเนี้ยตามสไตล์แบบคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยพยายามแบบคุยกันเองสองคนเพราะว่าสุดท้ายแอร์ก็คุยกับไอว่างานเราเอาอันที่แบบเราอยากได้ช่างมันเถอะ เอาอันที่เราชอบละกันแต่ว่าในเรื่องของ costume อย่างเงี้ยดิวเป็นไงบ้างสวยไหมชุดนี้เพื่อนใส่อันนี้ทำผมอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างเพื่อนช่วยดูแบบพวกลุคต่างๆให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นว่าชุดนี้มีคนจองแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใครจองเอ่ยชุดนี้
ชุดนี้มีคนจองใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะก็คือถอดปุ๊บ เก็บเข้านิดนึงคุณมะตูมใส่ได้เลยเขาบอกว่าชุดแอร์หลวมไป เดี๋ยวเขาต้องแก้เอาเข้าอีกสักเล็กน้อยเขาจองแล้วค่ะ
ไอลำบากใจแล้วสลับเจ้าสาวแล้วทีเนี้ย
นำมาสุขมาก
อะไรนะ
วันนี้เนี่ยคุณมะตูมเขาจะเดินเข้าไปหาคุณไอซ์แล้วนะตอนที่คุณไอซ์หลับอ่ะ
ตอนไหนตอนนอนนะ
เขาบอกว่า
หรอไม่รู้เรื่อง กบ
<laughs> เพื่อนกันเขาบอกเพื่อนกัน
อ๋อไม่เห็นเหมือนกัน
<laughs> ไอซ์บอกไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่ขอบคุณไหมคะขอบคุณแฟนๆก็ได้ค่ะบางคนก็ยินดีกันมาอะไรเงี้ยมากมายแขกเหลือกันเลยค่ะ
ใช่ ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านเลยที่แบบว่า เขาเรียกว่าอวยพรพวกเรามาเนาะไม่ว่าจะมางานพวกเราได้หรือไม่ได้ก็ตามค่ะแต่แอร์มั่นใจว่าทุกคนก็แบบว่าพยายามส่งแรงใจส่งคำอวยพรมาให้กับพวกเราแล้วก็คงรู้ว่าพวกเราตื่นเต้นบางคนติดงานเมื่อกี้พี่แจ๊สก็เพิ่งมาพี่แจ๊สกับพี่แจงแวะเอาของขวัญมาให้ก่อนแล้วก็ต้องไปทำงานต่ออะไรแบบเนี้ยแต่ละคนเขาก็แบบจะพูดกับแอร์เสมอพี่จูนเอยก็แบบพี่จูนพี่เปิ้ลเนี้ยค่ะแอร์อย่าเครียดนะนอนนะลูกหนูต้องนอนเดี๋ยวแต่งหน้าไม่ติดพี่สรุปหนูก็ไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนพูดหมดแต่ว่าเราแบบ
ครับ
เราอาจจะกังวลด้วยตามภาวะของการเป็นเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมานะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งที่ให้เกียรติมาร่วมงานน้องนะช่วงนี้ก็แบบว่าเห็นว่าสถานการณ์มันก็แบบว่ามันอาจจะดูรุนแรงขึ้นนิดนึงแต่พี่ๆก็มาหนูขอบคุณมากๆขอบคุณที่เราได้เติบโตกันมาจริงๆอันนี้ขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะก็ทำข่าวแล้วก็อยู่กันมาตั้งแต่หนูเพิ่งเข้าวงการจนวันนี้ออกเรือนอีกสักพักหนูก็จะต้องมีลูกพี่ก็จะต้องมาสัมตอนแบบคลอดลูกมีลูกคงอยู่กันไปอีกนานๆนะคะยังไงก็ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูคู่ของเรานะคะ
ครับ
จะดีเหรอคะพี่เต้น
อ่ะยืนเลยลูก ยืนเลย
ยืนเหรอคะ
ยืนเลยครับมาทางไหนทางไหนทางนี้
ได้ ให้ใครหอมใครคะ
แล้วแต่เลยค่ะสลับกันก็ได้ค่ะ
ได้ คนละทีเหรอ
คนละครั้งได้ไหม
แต่ไอโอเคนะลูกไอโอเคเนาะ
ตื่นเต้นไหมมือเย็นเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าวหนูด้วย
สู้ๆค่ะ
แต่งครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ อยาก
ปีหน้าเหรอที่รัก แต่งอีกแต่งอีก
หอมแก้ม
ช้าๆค้างไว้
สว่าง
ค้างไว้
เดี๋ยวดู
โอเคไหมคะ
เอาเจ้าสาว
เอาเจ้าสาวหอม
เดี๋ยวพี่หันมานี่
ค้างไว้